ทุกท่านครับ เครื่องกรองน้ำกิฟฟารีนเอ็กซ์ตร้านาโนจะไม่ได้เป็นแต่เพียงน้ำสะอาดแต่เพียงอย่างเดียว แต่คุณสมบัติของเขาจะเป็นน้ำดื่มที่มีแร่ธาตุที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเราด้วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นเรามาดูกันครับว่าเขามีแร่ธาตุจริงหรือไม่ เรามาดูกันครับ น้ำที่อยู่ด้านหน้าของผมก็จะมีอยู่ 2 ขวด ประกอบไปด้วยน้ำสะอาดทั่วไป ซึ่งเราสามารถหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อ 2 ครับ น้ำที่เราเรียกว่าในกลุ่มของน้ำแร่ ซึ่งอันนี้ก็เป็นในกลุ่มของน้ำแร่ที่เราสามารถซื้อตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปได้เช่นกัน แต่อาจจะมีราคาที่ค่อนข้างสูงกว่าน้ำประเภทแรก แต่วันนี้ครับผมก็จะใช้ตัวนี้ครับ น้ำยาที่ชื่อว่าเออริโอโครมแบคทีที่เอาไว้ทดสอบว่าในน้ำนั้นมีแคลเซียมแมกนีเซียมหรือไม่ ถ้ามีแคลเซียมแมกนีเซียมเขาจะให้ผลเป็นสีม่วง แต่หากไม่มีแคลเซียมแมกนีเซียมเขาจะให้ผลเป็นสีฟ้า ซึ่งในกลุ่มของน้ำแร่เราเข้าใจกันดีอยู่แล้วครับ ว่าเขาจะมีแร่ธาตุอยู่ในนั้น ผมจะหยดไป 2 หยดครับ 1 2 แล้วนี่ครับ กลุ่มน้ำสะอาดทั่วไป 1 2 แล้วเรามาดูกันครับ อย่างที่ผมบอกไว้หากมีแคลเซียมแมกนีเซียมเขาจะให้ผลเป็นสีม่วงดังต่อไปนี้ แต่ในขณะเดียวกันครับ หากไม่มีแร่ธาตุเขาก็จะให้ผลเป็น สีฟ้า ซึ่งน้ำสะอาดทั่วไปไม่มีแร่ธาตุเช่นแคลเซียมและแมกนีเซียมนั่นเอง แต่กิฟฟารีนเอ็กซ์ตร้านาโนของเราครับจะเป็นน้ำดื่มที่มีแร่ธาตุหรือไม่ เรามาดูไปพร้อมกันครับ วันนี้ผมก็จะใช้นะครับการกดแบบ One Cup ซึ่งเป็นหนึ่งใน smart function เราสามารถกดและให้น้ำไหลออกมา และเราก็จะได้น้ำในปริมาณที่เราของเราต้องการเห็นไหมครับ แล้วเรามาดูครับ น้ำที่ผ่านจากเครื่องกรองน้ำกิฟฟารีนเอ็กซ์ตร้านาโนแล้วจะมีคุณสมบัติอย่างไร นี่ครับ 1 2 นี่ครับ พอออกมานะครับ แล้วเราใส่น้ำยาที่ชื่อว่าเออริโอโคมเข้าไป เขาก็จะให้ผลเป็นสีม่วง คือมีแคลเซียมและแมกนีเซียมนั่นเอง เพราะฉะนั้นกิฟฟารีนเอ็กซ์ตร้านาโนนวัตกรรมจากเกาหลี เป็นน้ำดื่มที่มีแร่ธาตุและมีประโยชน์ต่อร่างกายของเราด้วยนั่นเอง น้ำดื่มที่ดูแลสุขภาพ เลือกเครื่องกรองน้ำกิฟฟารีนเอ็กซ์ตร้านาโนครับ